ซีนไหนสี่เนาะ
ครับ
ซีนสี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเป็นซีนซีนให้ไงนะ
ครับครับ
ครับด้วยความที่มันเป็นหนังมันเลยต้องเป็นซีนซีนครับ
ครับ
ซีนสี่โอเค เห็นไหม เห็นฐานดังๆหน่อยมันเอาดอ
เห็นคนข้างหลังเป็นไรไหม
เดี๋ยวจะให้เจ๊พูดนะก็ให้เสียงงดด้วย
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้
ละลายมันละลายเมื่อไม่เป็นไรนะ
เยอะไหมล่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ชัดอะรบกวนสายตานะ เด็กเราจะขึ้นไง
ได้ได้ได้งั้นเอา
อ๋อพี่เติ๊กจะขึ้นเทคพี่เติ๊กแจ้งแกนะ
พี่ผู้หญิงอ่ะ พี่ผู้หญิง
ที่ ผู้หญิงเป็น
มากระเถิบไปนู่นหน่อย
รบกวนหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
เห็นไหมล่ะ
กล้อง speed
ปีครับ
ขอบคุณครับ
slate
เฮียเล้งซีนสี่ take หนึ่ง
เสียงใคร mark ผมเช็คครับเดี๋ยว แจ้งแกกันนะ
ลูกบอกโทรศัพท์เขาด้วย
พี่ครับเฟรมนี้ผมรบกวนขยับให้หน่อยครับ
พี่อย่ามายืนดู
ชั้นสอง
เหยียบติดรถก็พอครับโอเคได้ได้ครับได้ครับ
โอเค เซตครับ
And action
โอเคเฮียมองคนสัมภาษณ์ได้เลยนะครับโอเค
ครับครับ
เนี่ยครับความรู้สึกครั้งแรกที่เฮียได้ชมภาพยนตร์เฮียจำได้ครับวันนั้น เรื่องอะไรแล้วตอนนั้นมีความรู้สึกยังไง
ตอนที่ยังไม่ทำระเบิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ได้
ตอนเด็กๆส่วนมากจะดูหนังขายยา ชอบดูหนังขายยาเพราะว่าหนังขายยานี่ อย่างสมัยแต่ก่อนมันมีรถโอวัลติน ชอบไปกินโอวัลตินตอนที่เขาขายโอวัลตินเสร็จแล้วชอบดูเวลาตอนเขาพากย์หนังด้วย ชอบอย่างเงี้ยดูขายยาส่วนมากจะดูขายยาแต่รถขายยามาดีใจเสมอเลย
อยากให้เฮียเล่าถึงบรรยากาศแวดล้อมในวันที่ชมภาพยนตร์
มา
ในวันนั้นครับครับ
ไปบอกเขาด้วยบอกเขาด้วย
ขอเวลาแป๊บเดียวครับ
บอกหน่อย
คัดสองแล้วพี่
เดี๋ยวเรา
เข้าปากคัดไหม
ใช่ใช่ต้องไปพักก่อนพักก่อนครับพักก่อน
คัดเลยเหรอ
พักก่อนครับพักก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นคำถามต่อไปอยู่แล้ว
ครับ อ๋อโอเค
ให้เขาหยุดก่อน
คัดคัดคัด
แป๊บเดียวพี่โอ้ย
ฝนฝนฝน
ฝนลงเม็ดละ
ฝน
ได้เรามี
เอาไม่เป็นไรเอาเลย
โอเคครับมาต่อครับ
ปรับแสงแป๊บนึงครับแสงดูโอเคเอายกเลยยกเลยยกเลย โอเค
พร้อมครับ
ทัน กล้อง speed
สวัสดีครับ
slate
ขอโทษครับ
อ่ะเดี๋ยว cut ก่อน ที่ฟรีนะที่
วันรถเข้า
ซี4 take 2เนาะ
ครับผม
ครับขอเวลาแป๊บเดียวพี่
โอเค
สปีดครับ
กล้อง speed slate
เฮียเล้งซีนสี่ take สอง
ผลมาแล้ว โอเค Set
And action อยากให้เฮียเล่าถึงบรรยากาศแวดล้อมในวันนั้นให้ฟังหน่อยครับ วันที่แบบว่ามันมีหนังมาฉายเลยเฮียมันความรู้สึกยังไงตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ
คือส่วนมาก ถ้าดูขายยานี่มันดูแล้วมันความตื่นเต้นดีใจแล้วชอบเป็น เวลายังตอนสมัยเด็กๆยังต้องทำรถขายหนังด้วยตัวเองด้วย เล่นแล้วดึงเชือกแบบเด็กๆเลยสมัยแต่ก่อนอย่างนั้นแหละชอบรถขายยาส่วนมากแล้วยังไปซื้อเครื่องฉายหนังอ่ะ ที่เอามือหมุนน่ะ สะสมไปซื้อตอนสมัยนั้นมันจะ300 บาท เงินสมัยนั้น300 บาทดังมาก
แล้ว แวดล้อมในวันที่ฉายหนังมันเป็นยังไงเฮีย ตอนเฮียเด็กๆอะ
คือส่วนมากเราจะไปดูเฉพาะคนพากย์สด เราจะไปนั่งข้างหน้าเขาสุดเลย เวลาเขาจะขายแค่ม้วนเดียวหยุดแล้วก็ ขายของ ขายยาขายนู่นขายนี่ส่วนมากจะนั่งรอจนกว่าจะแล้วเวลาเขาพากย์ต่อแล้วก็ไปยืนมองนักพากย์นี่แหละ
โอเคประมาณนั้น
นี่ ใช่
ครับโอเคครับครับผม ต่อครับที่ต่อไปเลย
Mark and set.
And action อยากให้เฮียเล่าถึงวิวัฒนาการหนังกลางแปลงให้ฟังหน่อยครับตั้งแต่สมัยเฮียใช้เครื่องเดินตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้เฮียลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนเริ่มต้นเราใช้แบบเตาถ่าน ทีนี้ยังตอนแรกที่เราทำน่ะไม่ใช่ผมทำคนเดียว ทำ3 คน เพื่อนเขามาซื้อบริการหนังต่อจากเขาอีกครั้งหนึ่ง เป็นหนังบริการเล็กที่เขามีตู้อยู่2 ใบตู้เบส2 ใบแล้วก็ฮอน เหมือนฮอนธรรมดาเนี่ย2 ตัว แล้วมีเหล็ก4 ท่อน ต่อเล็กๆท่อนหนึ่งเนี่ย เอามาทำได้ประมาณสัก ไม่ถึงปีนะพูดกันตอนแรกพูดกันก่อนคนละ10,000 บาท ไปดาวรถเข้ามาเสร็จแล้วก็ เขาอยู่กันไม่ถึงปีเนี่ยเขาสองคนเขาทะเลาะกันเขาแยกกันไป แล้วก็เอารถหน่วยได้มาทิ้ง ให้ผมที่ร้านเขาทำโชห่วย เขามาทิ้งที่ร้านบอกว่าเขาไม่ทำแล้วเขายกให้ ที่พูดกันมาเขาไม่เอาเลยเขาให้ผมไปสานต่อ แล้วก็เอารถมาหน่วยไปจอดหน้าบ้าน ผมคิดอยู่ตั้งหลายวัน พอจะตัดสินใจทำได้ ต่อจากนี้ โดยที่บังเอิญเป็นคนชอบดูหนังดูมันแต่ก่อนเนี่ยไปดูนักพากย์รู้จักนักพากย์ก็แนะนำให้ไปรู้จัก เขาอยู่ที่ ไฟตาโคราชไม่ใช่เป็นเจ้าพระยาโคราชสมัยก่อนโรงหนังเจ้าพระยาโคราชรู้จักกัน ก็เลยว่าไปปรึกษาเขาว่าเขามีหน่วยหนังอย่างนี้ เราจะทำต่อดีไหม นักพากย์ชื่อสุบุญพรตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว เขาบอกผมว่า ทำไมจะทำไม่ได้ เองก็มีสองมือมีสองตีนเหมือนกันทำไมจะทำไม่ได้ บอกว่า มันไม่มีคนช่วยเขาว่าเขาเลยแนะนำว่าเอางี้ดีไหมมีนักพากย์คนหนึ่ง นักพากย์โรงเล็กส่วนมากจะพากย์แถวปากช่องอะไรเนี่ย แล้วงานเขาไม่ค่อยมี แต่เป็นคนที่เขียน โปสเตอร์เป็นเขียนอะไรเป็นทุกอย่าง เอาไปอยู่ไหมแต่ติดอ่างแต่พากย์หนังได้
อ่า
แล้วก็เอ้า ก็ดีเอาไปช่วยกันหน่อยเลยตกลงเอาเข้ามาเนี่ยเขาเลยมาช่วยกันทำก็เลยเริ่มทำ
ครับ แล้วมันเป็นมายังไงถึงเริ่มมาใช้เครื่องโปรเจคเตอร์
คือพูดใหม่ๆนี่มันมีปีไหนผมจำไม่ได้ปีนั้นเขามีคนมาลองเอาโปรเจคเตอร์เล็กๆมาใช้ก่อนนะ เราก็ยังไม่มั่นใจ ยังฉายเตาถ่านอยู่ตลอดเวลาเตาหลอดเนี่ยฉายตลอดเวลาจนกว่าจะมั่นใจ เผอิญ ได้ปั๊บ เผอิญรู้จัก คนที่เดินตลาดของเอปสัน เขามาบุรีรัมย์ ก็เลยขอเบอร์จากร้านค้าที่รู้จักกัน ที่สุรินทร์เนี่ยว่าเซลล์คนนี้ชื่ออะไร ก็เลยโทรไปหาเขา บอกว่าเรามีโปรเจกต์อย่างนี้แต่เราอยากได้เครื่องฉายอย่างนี้ จะสนับสนุนได้ไหม ก็เลยเขาเสนอไปบริษัทเลยว่าเห็นด้วยก็เลยช่วย เอาโปรเจคเตอร์เนี่ยมาให้เป็นครั้งแรก10,000 วัตต์ เป็นหลอด รุ่นหลอด10,000 วัตต์ ทีนี้เราก็ เป็นโฆษณาให้เอปสันด้วยเนี่ย จนเอปสันตอนนี้ ไปไกลคนรู้จักเยอะในวงการหนังเลย เพราะคุณภาพที่ออกมาดี เนี่ยออกมาดีแสงก็ชัดอะไรก็ดีเนี่ย จนว่าญี่ปุ่นยังยอมรับว่าที่จริงเขาไม่คิดว่าโปรเจคเตอร์เอปสันสามารถจะมาฉายหนังจอใหญ่ได้ เขาไม่คิด
ฉะนั้นแล้วก็คือช่วงที่เปลี่ยนถ่าย จากฟิล์มสู่ใช้เครื่องโปรเจคเตอร์จากไฟล์เนี่ยตอนนั้นคิดนานไหมฮะ
คิดนานมาก เขาใช้เป็นปีครับ เขาลองกันมาบริการได้เขาลองเป็นปีเป็นปี
ครับ
เราถึง มั่นใจตอนนั้นเขายังดูถูกเราอยู่ว่าเรายังล้าหลัง แต่เราบอกว่าไม่ใช่ล้าหลังคือเรายังหาจุดยืนของเราไม่ได้ว่าเราจะเปลี่ยนตอนไหนยังไงเนี่ย จนกว่าถึงที่สุดแล้วถึงจะเปลี่ยนได้
ครับผมโอเคครับ อยากให้เฮียเล่าถึง การฉายหนังของนันทวันนิดนึงครับ
ครับ
นันทวันเนี่ย เป็นการฉายหนังในรูปแบบไหนใช้โปรเจคเตอร์ในรูปแบบไหนครับ
ส่วนมากถ้าขึ้นมากรุงเทพเนี่ยเราไม่ค่อยได้ฉายเลย ในยุคนี้นะ ไม่ค่อยได้ฉาย ส่วนมากจะเล่นแบบคอนเสิร์ตมากกว่า แต่ถ้าเป็นไปทางต่างจังหวัดอย่างจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย ส่วนมากจะใช้ เล่นเพลงเล่นส่วนมากจะเล่นไม่เกิน3 ชั่วโมง แล้วก็จะฉายหนังต่อเลย
ครับเฮียรู้สึกไงกับ วิวัฒนาการแต่ก่อนคือฉายหนังสมัยนี้มันเป็นรูปแบบ
คือเรา อย่าหาว่าเราถอดเราเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นง งานศพก็คือเครียด เราจะทำยังไงให้เขาสนุกก่อนอย่างคิดในใจเสมอให้เขาขอเพลงสมัยก่อนใหม่ๆก็ให้เขาขอเพลงเขียนกระดาษมาอย่างเงี้ยอยากฟังอะไรเขียนมาถ้าเรามีแล้วก็จัดให้เขา แล้วพยายามคุยให้เขาได้รับรู้
อันนี้คือเป็นแนวทางของนันทวัน
ครับแนวทางเป็น10 ปีมาแล้ว
ครับ ถามเฮียคำถามสุดท้ายครับเฮียครับตอนนี้ลองให้เฮียใช้จินตนาการ
ครับ
คำถามนี้คือถ้าเฮียเปรียบเทียบเครื่องฉายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮียเปรียบเครื่องฉายเนี่ยเป็น อะไรครับ
เปรียบเทียบหมายว่า
ในความหมายคืออย่างที่คนอื่นก็ตอบมานะเป็นละครเวที
ครับ
เป็นเวทีการแสดงบางคนก็ตอบว่าเป็นความฝัน เครื่องฉายเหมือนความฝันเหมือนเอาเรื่องราวต่างๆมาใส่ไว้ในนั้นอะไรเงี้ยอย่างเฮียเนี่ยถ้าเฮียจะเปรียบเครื่องฉายเนี่ย เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเฮียเปรียบเครื่องฉายเนี่ยเป็นอะไร
ที่จริงเราพูดเครื่องฉายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ โดยที่ตั้งอยู่เนี่ย มันต้อง balance กันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉายเครื่องปั่นไฟขยาย ต้องพร้อมเสมอและเครื่องฉายก็คือจุดที่ว่าเราจะปล่อยแสงออกมาให้คนดูความชัดไม่ชัด ใสไม่ใสชัดไม่ชัดที่สำคัญมากเครื่องฉายนี่คือจุดยืนคือว่า ถ้าเราจะปล่อยแสงออกมาแล้วให้เขาดูแล้วความชัด มันต้องให้มี
เฮีย
ไม่
เฮียจะเปรียบได้กับ อะไรถ้าเฮียจะเปรียบเทียบมันเหมือนอะไร
ถ้าเปรียบเทียบมันไม่เคยจะเปรียบเทียบอะไรเลยจนว่าเป็นของที่สำคัญที่จะต้องใช้ในหมู่รู้สึกว่า มันขาดอะไรไม่ได้ ที่อยู่บนเวทีที่ขาดไม่ได้สักอย่าง เนี่ย
เปรียบเทียบคือของที่ไม่สามารถขาดได้ถ้าเราเวลาเรามา
ใช่ ใช่ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้
ต้องมีสำรองด้วยตัวเดียวไม่ได้ ถ้าพังขึ้นมาต้องมีตัวหนึ่งขึ้นมาพร้อมไว้เสมอเพราะว่าเราฉายทั้งคืน คือการฉายของนันทวันส่วนมากจะเป็นหนัง4เรื่องเลิกตี 5อย่างภาคกลางจากกรุงเทพก็จะฉายเรื่องเดียว แต่อีสานคือต้องสอดแจ้งครับภาษาลาวสอดแจ้ง ถ้าไม่สอดแจ้งไม่ได้ นั่นแหละครับ
ได้ครับโอเคน่าจะหมดแล้วครับน่าจะครบแล้ว
มีอะไรอีกไหมลองถาม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับเฮียแป๊บนึงนะ
อ่านไหมล่ะ เสียงว่ะ
เสียงได้ไหม
เสียงรถใช่ไหม
ไม่เป็นไรแต่ถ้าตอนอยู่ไกลอ่ะไม่เป็นไร
โอเคงั้นเดี๋ยวถามอีกคำถามหนึ่งครับคำถามหนึ่ง ยัง อยู่ไหมหรือว่าออฟละ
คันละ
พักไหม
ไม่เป็นไร
คัดไปยัง
คันแล้วคันแล้วคันแล้ว
คัดแล้ว
ไม่เป็นไรต่อได้เลย
พี่
เทคเสริม
เสริมครับแอดเข้าไป
แอดแอดแอด อันนี้ no slate
โน้ตเลยครับ
กล้อง speed no slate ครับ
เรียบร้อย
And set.
and action อยากให้เฮียเล่าถึง อยากให้เฮียเล่าถึง หนังที่เฮียชื่นชอบได้ไหมฮะ เฮียชอบเรื่องไหนถ้าสมมติถ้ามีการฉายหนังมาเนี่ยเรื่องนี้เป็นหนังในดวงใจเฮีย
เป็นหนังไทยหรือหนัง
ได้หมดครับ
หนัง
เอาหนังไทยก่อนก็ได้ครับ
ในใจ ในใจผมเนี่ยผมชอบหนังวัฒนธรรม อย่างเป็นหนังที่พวกเพลงอย่างพื้นบ้าน นี่ผมชอบอย่างนี้เห็นเขาดูคนดูดูแล้วหัวเราะเนี่ย โอเคเลย คือเวลาเรา เริ่มการฉายเนี่ยถ้าเป็นหนังไทยตลกตลกเนี่ยผมจะยืนดูก่อนว่า มีฉากฮานี่หัวเราะบ้างไหมผมชอบอย่างนี้มากกว่าให้เขาดูแล้วเขาหัวเราะนี่ผมสบายใจผมดีใจด้วยแต่ว่า มันจะได้มีการคลายเครียดหรือดูแล้วโอเคถ้าหนังแอคชั่นส่วนมากจะเป็น ให้ ดูแล้วมันจะเงียบอ่ะดูเดือดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหนังผีจะดูแล้วได้ผวาหน่อยก็โอเคอย่างนี้ดีกว่า
ดีกว่า
เออใช่
แล้วถ้าเฮียจะพูดถึงเรื่องของ หน่วยหนังกลางแปลงในยุคใหม่ๆเนี่ยครับ
ครับ
เฮียมีอะไรจะบอกกับพวกเขาไหมฮะ
เออ คือเรามันก็บางทีมันก็เป็นรุ่นน้องบางทีก็มีคนทำก่อนรุ่นพี่ก็เยอะนะฮะแต่ละภาคนี่มันสอนกันไม่ได้ ไม่เหมือนกันกลางอย่างหนึ่งเหนืออย่างหนึ่งใต้อย่างหนึ่งแล้วก็อีสานอย่างหนึ่ง หนังไม่เหมือนกันหน่วยจะไม่เหมือนกันแล้วเล่นไม่เหมือนกัน ใช้หนังไม่เหมือนกันด้วยเนี่ยใช้หนังไม่เหมือนกันด้วย
เฮียจะบอกเขาว่าไงบ้างครับ
ก็ คือส่วนมากถ้าจะทำ อย่างเรานี่เราทำเราขายคุณภาพก่อน เราต้องขายคุณภาพให้ เจ้าภาพเชื่อถือเรา เราจะไม่สุเมาเผากิน เรา ของเราเนี่ยรับเท่าไหร่ ไปแค่นั้น ไม่มีการเอาเงิน ไม่มีการเอาเงินคือรับแล้วรับเลย